ครับมาฮอดแล้ว ร้านแบต เฮ้ย เป็นจั่งใดก่อนเดี๋ยวนี้ เอาดีแท้ ฮะ นี่เพิ่นเช็กแบตให้ครับ หือ อืม
มันบ่กัดดอกครับ มันมักเห่า
อืม มีแต่เพิ่นสั่นหางมาแต่ไกลแล้ว
ตัวนี้ขับมาไกลบ่ครับ
อะไรครับ
ขับมาไกลบ่
หกกิโลครับ
อ๋อ
ผมไปเล่นหมอลำอยู่ อั่น บ้านหนองพะองนี่แหม แต่มัน มันเป็นมื้อนั้นมื้อนี้ล่ะ
พี่ไปเล่นหมอลำมาเมื่อคืนนี่
แม่น ผมใช้งานหนักแหม เพราะผมต้อง
ขับไกลบ่
ขับรถไกลทุกมื้อ มื้อนี้ก็สองร้อยกว่าโล อยู่ภูเขียวพู้น ขอน ไอ้ ชัยภูมิ
มันร้อนแรง
เมื่อคืนนี้เขาเจ้าจ้ำให้
ครับ
ก็เลยบ่ได้ดับรถ
ติดเครื่องจนฮอดแจ้งบ่ครับ
แม่น
ว่าอยู่เครื่องมันร้อนแรง
ติดจนแจ้ง เพราะผมก็เลยว่าถ้ามันเปลี่ยนก็สิเปลี่ยนเลยนะ
เขาเปลี่ยนแล้ว หกหนึ่งอะ หก เออ เลาใช้งานบ่อยเดะ
แม่น ใช้งานหลาย
เลาแล่น เลาแล่นทางไกล
แม่น เพิ่นว่า อั่น สามปีมันก็แม่นอยู่ แต่หมอลำมันบ่ มันปีเดียวก็คุ้มแล้ว <chuckles> เพราะว่าผมผมไป
มันเป็นหยัง
อั่น
เลามันสตาร์ตบ่ติดแต่คืน
นำงานตลอด
เลาให้เขามาพ่วงให้ เลาติดเครื่องไว้จนฮอดแจ้ง
ติดเครื่องไว้ฮอดแจ้ง
ครับ
เป็นหยังคือ
เลาสิเปลี่ยนให้ เลาให้เช็กสภาพแบตให้
โอ้ย ติดเครื่องไว้โดนเช็กสภาพแบต ร้อนบ่นี่
ร้อนแรง
ไอ้ ผมว่าสิเปลี่ยนเลยนะ
อ๋อ เปลี่ยนเลยก็ได้ค่ะ
แม่นครับ
เปลี่ยนให้เพิ่นเลย
บ่ได้ใช้ดอกตัวนี้ เพราะว่ารู้อาการแต่ก่อนก็เป็นแบบนี้ล่ะ เอ้า มานี่ก่อน
แล้ว สาม เค หรือ เอฟ ดี ให้ ราคามันพันหกร้อยหรือ
อันนี้เป็นแบต ไอ้
ถ้าเป็นแบต
บ่ได้ อั่น เป็น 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 เป็นแบตไฟฟ้าแหม
อันนี้เป็นแบตแห้ง
เออ แบตแห้ง
อี เอฟ ดี เอ็น ห้าสิบห้า
มีแบบนี้เลยบ่ครับ
เอ็น ห้าสิบห้าเด้ก้า ของเพิ่น เอ็น ห้าสิบห้าเด้ เดี๋ยวเบิ่งราคาให้เด้อค่ะ เอ็นห้าสิบห้ามัน
ครับครับครับ
อันนี้ start stop มันบ่
แม่นครับ แม่น ไตลิงสตาร์ทครับ แมวดู แมวน้อย
เมียว
อันนี้เราย่นเวลาได้นะนี่ ถ้าเราเสร็จจากนี้ปุ๊บเราก็จะเดินทางไปเลย
รักจังเลยทุยทุย ไม่อยากได้เลยอยากได้แมวสีขาว อยากได้แมวสามสีที่มันเป็นสี
เอ็นห้าสิบห้ามันสิราคาสูงกว่า
ได้ครับ ได้ได้
เพราะมันเป็น อี เอฟ ดี เป็น start stop
ได้ครับ
ราคาสองพันสองแลกลูกค่ะ
ได้ได้ครับ ได้
ของหนูมี สาม เค นะคะ
อะไรก็ครับ
เอ็น ห้าสิบห้า สาม เค
สามเค
เอา
เอาได้เงิน
คุณอยากได้แบบเก่า
มันมี มันมีตัวอันนี้ดีกว่านี้บ่ครับ
อ๋อ
คุณอยากได้แบบเก่า
ดี
ดีกว่าแบบไหนครับ
ดีกว่านี้ ดีกว่าดีตัวแบบนี้มีแม่นบ่ครับ
ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีที่สุดเพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับปุ่ม start stop แต่ตัวที่น้องแนะนำเมื่อกี้ที่ว่าพันหกแรกลูกน่ะมันเป็นรุ่นธรรมดา
อ๋อ อ๋อ
เป็นแบบกุญแจ
พวกเราก็ใส่แบบนี้ล่ะไอ้ตาสต็อป
เป็นแบบกุญแจใช่ครับ
เอาตัวนี้ครับ ตัวนี้
แมน
ตัวเนี้ยมันสำหรับ start stop
หมอ หมอตอนเนี้ย ที่ใส่กับรถ
อันนี้มันต้องกับรุ่นรถเราพอดี
แต่ว่าคือแปลกว่าผมซื้อสองพันห้าพู้น
อะไร
อยู่ภูเขียว <laughs> ชัยภูมิ
แต่ละร้านมัน
อันนี้ของหนูมันเป็นร้านขายส่งค่ะ
อืม
อืม
เนี่ยทั้งเสียมันจะเป็น
ร้านขายส่งจะถูกกว่าร้านทั่วไปลูกละสองสามร้อยเลยค่ะ
อืม ครับ แม่นแม่น อันนี้เฉพาะไดริงสตาร์ต เป็นแบบแห้งแม่นบ่ครับแบบแห้ง
รถ มันสำหรับรถเรามันก็ใส่ยี่ห้อนี่แหละ
อืม
แต่มาจากมาจากศูนย์มันก็ใส่ยี่ห้อแบบนี้ล่ะสตาร์ท
มันเป็นหมอ อี เอ บี ครับ มันเป็นมันจะออกแบบมาคนละอย่างครับ
อืม ครับ
ตัวนี้
เอ้ยเออ
หมอ
โอ้ ๆ ๆ
อย่ามากัน
มันมันบอกแบบหมอพวกนี้เขาออกแบบมาเพื่อที่สตาร์ทบ่อยครับผม
อย่าแลนติล่ะ
แบบมาสำหรับปุ่ม
แม่นครับ
start stop
อืม
คือรถมันเนี่ยมันสิสตาร์ทบ่อยแห้ง
ครับ
มันสิบ่คือแบบรุ่นธรรมดาเพราะว่าเราใส่กุญแจไปจังซี่มันมันไปแล้วมันสิบ่ดับ
อืม
เอาลังมาเลยกันเลย
เองไหม
ครับ ๆ
อืมเนี่ยจังซี่มันมันสิดับเอง
แม่นของเรามันมันสิเป็นเป็นรุ่นที่มันดับเองเวลาเราจอด
แม่นครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาคือรถรถมัน
เออๆๆ
มันเวเวลามันติดน่ะ มันกระชากไฟแห้งจังซี่เนาะครับ
ครับ
ก็เป็นธรรมดามันสิบ่ไหว
อัตราการสตาร์ทมันมากกว่า
แม่นครับ
มันจะสตาร์ทเองดับเอง
ครับ
ตัวนี้ก็น่ารัก
ผมตั้งใจสิมาเปลี่ยนเลย เพราะว่ามันบ่ไหวแล้วล่ะแบต
แถมได้ไหมเนี่ยฮะ
นี่ของหนูกับ start stop คือกันเนี่ย
แต่มัน
<laughs> แม่นครับ อยู่ในวงก็มีแต่จั่งซี้เบิดล่ะครับ <laughs>
พี่หวานเรากลับตอนไปตอนตีสามบ่แม่
เมียวเอ้ย เมียวเมียวอย่ามันหวงแมว
บ่มันบ่อันนั้นนะครับ
เห็นหนาไง
จักแม่นหยัง จักแม่นหยัง <laughs> เทิงสิเล่นเทิงสิเห่า <laughs> เอาใจยากนำหมา <laughs> ไปแล้ว
ก็อยากเล่นด้วยนะ
เออ
แมวตัวนี้ก็น่ารักนะ ฮะเฮ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กเอ้ยตัวเล็ก
ฝนบ่ตกค่ำบ่ครับมื้อนี้
นี่คือ แม่นแม่นครับ ยกเลิก กำลังเล่นได้ครึ่งหนึ่ง ฝนตกเพิ่นก็เลยยกเลิกซ้ำ น้ำท่วม <laughs> ไปเล่นหมอลำอยู่บ้านหนองพระองค์แหมครับ หนองกระทิงขี่ออกไป อั่น ทางนี้ครับ เพิ่นเฮ็ดบุญอิหยังเพิ่นบุ
งาน หางบประมาณให้โรงเรียน
วัด วัด
เอาบัตรบ่
แม่น ว่าสิสร้างพระอิหยังนี่ล่ะ
เหมียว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 เอาชี้เอาชี้
ผมก็สิได้รู้ว่า โอ้ ผมต้องใช้ปีละลูก ถึงแม้ว่า
ท้องมันเลยจับท้องมันเลยอ่ะจับท้องมันเลย
ให้น้องมันเช็กได้อยู่ ตัวเนี้ยมันใช้ไฟหลาย
ลุกทำไมลุก
ครับ
ด้วยที่มัน start stop ไปแล้ว
แต่ว่า อั่น มันเป็นที่แบตแม่นบ่ หรือบ่ได้เป็นนำหม้องอื่นเดะเนาะ
อ่าถ้าจะให้เช็กให้มันต้องให้แบตเย็นมันจั่งค่อยค่าค่ามันจั่งค่อยสิมาตรฐาน
อ๋อ ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันร้อนน่ะมันมันเช็กค่าบ่นิ่งถ้าแม่นว่าแบตมันเย็นแล้วเราถึงจะเช็กได้
อืม อันนี้ย้านบ่กล้า อั่น ปิดรถ ย้านว่ามัน
ถ้าแม่นว่ารถไฟมันหมดน่ะอ่ามันบ่เก็บไฟน่ะเราต้องสตาร์ตแล้วเราก็ขับไปได้ก็ได้
อืม
แต่ว่าถ้าไปดับเครื่องปึ๊บมันก็สิสตาร์ตอีกบ่ติด
แม่น
กรณีที่ว่าเครื่องมันร้อนมันสิสตาร์ตได้แต่ว่าถ้าเครื่องมันเย็นมันสิสตาร์ตบ่ได้อันนั้นคือคือแบตบ่เก็บไฟ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยไอเหลืองมันเป็นช่างเหรอ
เป็นแบบนี้
แล้ว แล้วเนี่ยไอ้ว่าแมวเสิร์ฟรถไอ้ผักเจ็บมาก
เปลี่ยนรถ ถ้าได้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน
สวัสดีทุกคนวันนี้เราเจอเจ้าแมวเหมียวนะมาเรียก ให้หน่อย สวยมากเลยตาสีขาวเนี่ยลืมตาหน่อย
โอ้อิหยัง
สวยมากเลยทุกคน เป็นเขาเป็นแมวช่างนะ สีสวยมากเลยทุกคน
ตัวสีขาวน่ะมันแปลกหมู่
<chuckles>
ตาสีฟ้า
ครับ เพิ่นนั่นมักแมวแรง แต่ว่าผมมักมักหมา <laughs>
ตัวหนึ่ง มาแล้วไอ้เจ้าเหลือง นี่ไอ้เจ้าทุย
อ้าว เปลี่ยนแล้วบัดนี้
มาเร็ว กัดกันแล้วตอนนี้กัดกันแล้วเอาเร็วยกที่หนึ่งเอาเร็วต่อยแล้วต่อยแล้ว ต่อยเร็วต่อยเร็ว เอาเดี๋ยวกัดกันแล้ว เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
คอกนี้ลูกมันเหลืออยู่สามตัว
อืม
มันมีห้าตัวแล้วลูกค้าขอไป
กดคอแล้วกัดเลยยกที่หนึ่งแล้ว
อืม
คอกนี้มันมีห้าตัวเหลือสาม
ตีมันเลย ตีมันเลย
เขามาเห็นจั่งซี้แล้วเขาก็ขอไป
<chuckles> อันนี้เลี้ยงบ่ได้ดอก เป็นตาอยู่นำบ่ยืน เราออกไปตลอด โอ้ย บ้านเมืองเราล่ะปิดวงเบิดแล้ว
เฮ้ยเป็นตัวหนึ่ง <laughs> หลักกำฝนไหนมา
คอกเดียวกันสีเดียวกัน
แล้วแล้วล่ะพี่น้องครับ พ้อคลิปต่อไปครับ